พฤติกรรมของผึ้งชันโรง ชันโรงมีพฤติกรรมที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง ที่โดดเด่นและเห็นได้ชัด คือพฤติกรรมการหาอาหาร เพื่อนำมาใช้เลี้ยงประชากรภายในรัง ไม่ว่าจะเป็นเกสรน้ำหวานจากดอกไม้ น้ำที่ได้จากตากิ่งปากใบ ตลอดจนยางไม้เพื่อใช้นำมาทำเป็นอาหารและโครงสร้างภายในรัง นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการบินรวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อผสมพันธุ์ของชันโรงเพศผู้ โดยมักจะพบในช่วงฤดูร้อน โดยจะมีพฤติกรรมการบินรวมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ เพื่อคอยนางพญาพรหมจรรย์ นอกจากนี้แล้วยังมีพฤติกรรมการป้องกันรังจากศัตรูผู้บุกรุก โดยจะมีการเฝ้าปากทางเข้ารัง หรือการสร้างปากทางเข้ารังด้วยยางเหนียว เมื่อผู้บุกรุกเข้ามาที่รังจะไม่สามารถเข้าไปในรังได้ ดังนั้น เนื้อหาในส่วนที่ 3 จะเน้นรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมการหาอาหาร พฤติกรรมการผสมพันธุ์ และพฤติกรรมการป้องกันรัง ซึ่งพฤติกรรมทั้ง 3 อย่างนี้จะมีความสำคัญต่อชันโรงเป็นอย่างมาก โดยเนื้อหาในส่วนนี้ ดร.ฟริดา ซาชา จะเป็นผู้นำเสนอ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ